ยางสุดยอดอีหลี สองชั้นพุ้นน่ะ โอ้ย อีหยังสิเฮ็ดดีขนาดนี้เนาะทุกคนเด้
โอ้โห เจ้าคือว่าซั่นนะ เจ้าคือว่าซั่น
เฮ็ดดีเอาแท้เอาว่า
คือว่าซั่น
ก็เลยสะออนเด้ ออนซอนหลาย
ออนซอนเฮ็ดจังได๋นี่ อิจฉาบ่เด้นี่
อิจฉาเลย ออนซอน
โอ้ย ม่วนนำเบิดติแหละ ม่วนนำเบิดติแหละ
โอ้ย มันม่วน ม่วนคืออาสาดก็สิม่วนเมื่อยเนาะ
สวัสดีครับ สำบายดีครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ บ่าวโบ้โซล่า เสียงแคนลาว หนุ่มหน้ามน คนหน้าลาว พี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวโบ้ยืนอยู่บนถนนเนี่ย ฝั่งนั้นจะเป็นถนนพระราม 2 นะฮะ ถนนหมายเลข 35 มุ่งหน้าไปทางธนบุรีปากท่อเนาะ มุ่งหน้าไปทางแยกบางมะนาวนะฮะ ไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม พี่น้องเอ้ย นี่คือสะพานนะฮะ สะพาน กม. ที่ 75 นะฮะ ท่านผู้ชมครับ เป็นทางหลวงหมายเลข 35 นะฮะ นี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห ถนนลาดยางอย่างดี มื้อนี้บ่าวโบ้จะเดินทางไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะฮะ หลังจากที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดทางภาคอีสานว่านี่พี่น้อง มื้อนี้มากับบ่าวทอง บ่าวทอง ว่าจังได๋เจ้า ฮะ ว่าจังได๋
จังซี่แหละ
สำบายดีบ่าวทอง
สำบายดี สวัสดีครับ
โอ้โห FC บ่าวทองนำแน่เด้อบ่าวทอง
แม่น
ขนาดทางในมีถนน ทางนอกเพิ่นยังเฮ็ดถนนอีก ไอ้ทอง จะเบิ่งติเนี่ย
พี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งถนนลาดยาง
เอ้า
ใหม่ๆ หมาดๆ อยู่สมุทรสงคราม พี่น้องเอ้ย
นี่แหละประเทศที่เพิ่นกำลังพัฒนาบ่าวทอง ก่อนหน้าที่ว่าข้อยถ่ายคลิปไอ้ทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้าว สวัสดีอีกเทื่อนึงอีกแล้วบ่าวทองเลย
ช่องบ่าวทองปากเซแชนแนลพี่น้อง
อ้าว
พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มากับบ่าวโบ้พี่น้อง มาเวียกมางานคือเก่า
ทักทาย FC บ่าวทองเด้อ
แม่น นี่พี่น้องเอ๋ย มากันสะดุดหูสะดุดตา พี่น้องอยู่สมุทรสงคราม
โอ้ย สะดุดหูสะดุดตาอีหยังเดี๋ยวนี้
เอานี่ทางนี่แหละทาง
เอา เจ้าบ่เคยเห็นทางติอ้าย
โอ้ย ก็เห็นอยู่ แต่ว่าทางอย่างดีๆ ใหม่ๆ หมาดๆ
โอ้โห
พากันเฮ็ดใหม่นี่พี่น้องเอ๋ย ลาดยางอย่างดี เบิ่งติ
ทางดีๆ ทางมีแล้วก็ยังเฮ็ดใหม่อีก จะเบิ่งติอ้าย
แม่นพี่น้องเอ๋ย โอ้โห
นี่คือเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
แม่น
เป็นหยังคือจังหวัดสมุทรสาครไอ้ทอง
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเด้
โอ้ จังหวัดที่ติดกับทะเลจะบอกว่าสมุทร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม
อ๋อ
สมุทรปราการนะ
มันติดกับทะเล เขายังเอิ้นว่าสมุทรเนาะ
แม่น นี่ไอ้ทองมึงนี่
แต่ว่า
ฮะ
เรื่องถนนนี่ โอ้ย
จังได๋ จังได๋
แฮงอีหลี
สะออนจังได๋ของถนน
เบิ่งติทางอันนั้นดีดี ทางหลักทางหลวง อันนี้ทางเขาเฮ็ดใหม่ๆ หมาดๆ ในนี่เขาเจ้าเฮ็ดนี่ นี่
ขนาดทางมีแล้วก็ยังเฮ็ดอีกไอ้ทอง
แม่น
โอ้
สิเฮ็ดหยังกะเดียกกะดอกเอาแท้เอาว่า
ให้เพิ่นเฮ็ดแน่
ถนนหนทางนี่
เอาจั่งซี้ ข้อยสิเล่าสู่เจ้าฟังอ้าย จะฟังข้อยเด้อ จะฟังข้อยเด้อ มื้อก่อนที่ข้อยถ่ายคลิปวิดีโอ มีพี่น้องทางฝั่งลาวบางท่าน เพิ่นมาคอมเมนต์ข้อยเด้
คอมเมนต์ว่าจังได๋
เพิ่นบอกว่าจั่งซี้อ้าย โอ้ ว่านะ เจ้าน่ะไปย้องยอประเทศไทย ว่าซั่น ย้องยอประเทศไทย ชื่นชมประเทศไทย กะส่ำกับเจ้าด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง
อ้าว ไปด่าจั่งใด ไปด่าอีหยัง บ่ได้เว้าอีหยังเด้แหละ มันก็ถ่ายถนนให้เบิ่งนี่ก็สิว่าด่าติ
จักแล้วก็บ่ฮู้กับเพิ่นแล้ว เพิ่นคิดจังซั่นอ้ายทอง
เอ้า
เพิ่นบอกว่าสุดท้ายแล้วเจ้าก็บ่มุมบ้านตัวเองคือเก่า
เอ้า บ้านเฮาก็คือบ้านเฮานี่แหละ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ อันนี้เฮาอยู่บ้านเมืองเขา เฮาก็เบิ่งความเจริญความพัฒนาบ้านเขา
โอ้
บ่แม่นว่าเฮาสิมาถ่ายมาเว้าแล้วก็มาด่าพ่อแม่ตัวเอง บ่ได้ด่าอีหยัง
เอ้า เด้แหละ เจ้าบ่ฮู้ติ ข่อยมีคนมาคอมเมนต์ เจ้าบ่ฮู้ว่ะ
บ่แล้ว บ่ฮู้แล้ว
เอ้า แล้วเจ้าคิดจังได๋กับคอมเมนต์แบบนั้น
มัน โอ้ย ก็อย่าสู่ปั่นป่วนแต่งเรื่องขึ้นมาซะ บ่ต้อง โอ้ย ถ้าจะคอมเมนต์ คอมเมนต์แบบดีๆ แบบงามๆ
บ่ อาจารย์คอมเมนต์ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้แสดงถึงแนวคิดของคุณสมบัติของคนที่คิดแบบนี้ อ้ายทองเข้าใจบ่
แม่นๆๆๆ
เพราะว่าคนที่คิดแบบนี้นะอ้าย เป็นคนที่บ่ยอมรับความจริงเด้ นะ มีอคติเด้อ้าย เอ้า
แน่นอน แน่นอน
อย่างเจ้าซังข่อยนี่ เจ้าก็ต้องเว้าแต่เรื่องบ่ดีสำหรับข่อยแม่นบ่
แม่น
ถ้าเจ้าฮักข่อย เจ้าก็สิเว้าแต่เรื่องดีๆสำหรับข่อย เป็นจังซั่นนี่อ้าย ก็เลยบอกว่า เฮ้ย เป็นหยังคือต้องคิดแบบนั้นเนี่ยอ้ายทอง เป็นหยังคือต้องคิดแบบนั้น ประเทศไทยเพิ่นนี่ฮักเนี่ยอ้าย ฮักพี่น้องฝั่งลาวเฮา มีบางคนมาถามบ่าวโบ้เด้เนาะ คนลาวนี่ดี เคยเป็นญาติผมเป็นฝั่งลาว ผมรักคนลาวนะ แต่คนลาวบางคนไม่รักผมเลย เขาว่าจังซี่ได้ จังซี่ได้
แต่เขาเจ้าก็ยังว่าบางคนเด้
บางคน เพิ่นบ่ได้ว่ารวม
เด้
จังซั่นเด้อ้าย
แต่ว่าผู้ที่คอมเมนต์นี่อย่าสู่คอมเมนต์เถอะ อย่าสู่สร้างแบบสร้างศัตรู
เอ้า ก็คอมเมนต์ได้อยู่อ้าย แต่ว่ามันบ่งบอกถึงคุณสมบัติ ถึงของสันดานของตัวเองนะพี่น้องนะ
ยอมรับความจริงให้ได้ก่อน
เป็นเรื่องที่น่าอายเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าอายเนี่ย เฮาถ่ายจังซี่นะ เฮาถ่ายถนนจังซี่นะ เฮาถ่ายความเจริญนี่ เป็นความชื่นชอบ เป็นความตื่นเต้นที่เฮาบ่เคยเห็น ที่เฮาบ่เคยพบพ้อ บ่เคยสัมผัส
แม่น
นะ เป็นเรื่องผิดบ่อ้าย ขอถามเจ้า
มันก็บ่ได้ผิดนี่แหละ
เอ้า
มันสิผิดจั่งใด
เอ้า
ในเมื่อเฮาถ่าย เฮาบรรยายให้เบิ่งซื่อ
ๆ เนาะอ้ายเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย
ในเมื่อเจ้าบ่อยากเบิ่ง เจ้าเหลือใจแฮงก็กัดลิ้นตัวเองซะ ให้มันแล้วไป
เอ้า สมมุติว่ามีคนมาเว้าจังซี่ เจ้าจะเครียดบ่อ้าย
ว้าย เครียดตั๊ว
เนาะ มาเว้าถึงพ่อถึงแม่จังซี่นะ ทั้งที่เฮาแบบ
เครียดตั๊ว
เฮาก็ถ่ายคลิปแบบดีๆงามๆ ชื่นชม นำเสนอในสิ่งดีๆแต่มาเว้าถึงบุพการีเฮาจังซี่ว่าบ่ดีแบบนั้น
แม่น
บ่ดีแบบนี้นะอ้ายนะ เดี๋ยวไปออกข้างหน้าอ้าย จากถนนทางคู่ขนานอ้ายทองเอ๋ย เฮาเข้ามาถนนหลักแล้วเด้ ถนนหมายเลข 35 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ปากท่อนะฮะ ปากท่ออำเภอวัดเพลงนะฮะ ราชบุรี เพชรบุรี ตรงไปบนถนนหมายเลข 35 เชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมเด้พี่น้องนะฮะ บ่าวทอง เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ นี่คือความอลังการ เฮ้ย อ้าย ฟ้าคือย้อนแสงเนี่ย ทองเอ๋ย
แม่นอยู่ โอ้ ย้อนแสงนำ ฝนก็สิตกนำ
ฝนก็สิตกมื้อนี้
แม่น แต่ว่าเบิ่ง มันก็งามอีกสีหนึ่งในแบบหนึ่งเด้นี่
แบบใดอ้าย แบบใด
โอ้โห แบบมรกตเลยอะ
แบบมรกต
แม่น
โอ้ ซ่างว่า
ท้องฟ้าสีสวยงามสดใสแบบมรกตเลย
โอ้ ซ่างว่า
เอ้า ดีตั๊ว นี่ เหมือนกับหยกเลยอะ
โอ้โห เหมือนกับหยกเลยบ่อ้าย
เออ หยก
เจ้าเบิ่งทางหน้านั่น เจ้าเบิ่งทางหน้านั่น จะเป็นทางแยกต่างระดับนะฮะ ข้างหน้าอีก 1 กิโลเมตร ไอ้ทอง อำเภอเขาย้อยไปทางเพชรบุรี และสิ่งที่อยากจะเห็นอ้าย ทางซ้ายมือ โอ้โห เป็นเมืองเก่าเนี่ย
เมืองเก่าติ
อ้าว เป็นมีนครเนี่ย มีนครแบบว่ามีวังเนี่ย เขาวังเนี่ยอ้าย
โอ้ เขาวัง
และมีสถานที่ท่องเที่ยวคือทะเล
อ๋อ
หาดชะอำเนี่ย หยังก็แล้วแต่ หัวหินนะ
หาดชะอำ หัวหิน ประจวบ
โอ้ ประจวบคีรีขันธ์ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อ เป็นประตูเชื่อมต่อออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทย นี่ อีก 2 กิโลเมตรจะฮอดแล้ว ถนนเพชรเกษม
ถนนเพชรเกษม
ถนนหมายเลข 4 อ้าย เป็นถนนที่เชื่อมต่อออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทย อุ้ย จะเห็นถนนบ่อ้ายข้างๆ นะ
ป๊าดโธ่
ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งอ้าย ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งนี่ เห็นบ่นะ
ถนนตัวนี้มันเป็นถนนเข้าหมู่บ้านหรือว่าจั่งใดนี่
ไปเบิ่งกันนะ ไปเบิ่งกัน อยากฮู้ต้องไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไป เห็นบ่นะ
อยากไปเบิ่ง อยากไปสัมผัสเบิ่งนี่มันเป็นจั่งใด
ข้อยสิพาเจ้าไป ข้อยสิพาเจ้าไป
โอ้ย เห็นแล้ว
นี่เบิ่งติล่ะ นี่อ้าย นี่บ่แม่นทางด่วนนี่ ทางนอกก็บ่แม่นทางด่วนเด้ เพิ่นยังเฮ็ดถนนให้ใหม่เด้อ้าย
แม่น
เจ้าเบิ่งนี่
บ่แม่นทางด่วนเด้นี่
โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ
เป็นทางธรรมดายังขนาดนี้ โอ้โห
ห้วยอ้าย ถ้าเป็นคนบ้านเฮามาเห็น อ้ายสิคิดว่าไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าเป็นคนบ้านเฮามาเห็นนี่
โอ้ย ก็สุดยอดอยู่แล้ว
บ่ เพิ่นสิว่า ห้วย ทางด่วนบ่นี่ เพิ่นสิว่าได้นี่
โอ้ ก็สิแม่นนั่นแหละ
นี่ทุ่งนา
ป๊าดโธ่ อันนี้มันทางไปนาตัวนี้
เอ้ย ขออนุญาตลงไปชื่นชมจักหน่อยก่อนอ้าย
ทางไปนานี่
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่แม่นทางไปนา แต่ก็มีทุ่งนา บ่าวทองเป็นแนวใด
ป๊าดโธ่ พี่น้อง
ฮะ
เบิ่งนี่
จั่งใด
ทางเลียบทุ่งนา โอ้โห
โอ้โห
ข้าวงามเป็นงาม เขียวงามอีหลีพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ ทุกคน เบิ่งติ อยู่ในเมืองยังมีทุ่งนา ความเจริญ ความก้าวหน้า ทุ่งนา เขียวงาม
อ้าย
กระฉุยเลย
เจ้าอย่าคิดว่าทางด่วนนี่อ้าย บ่แม่นทางด่วนเด้เนี่ย
เออ
บ่แม่นทางด่วนนี่เนี่ยอ้าย
เบิ่งติ ข้อยนึกว่าเป็นทางด่วน บ่แม่นทางด่วนเด้นี่
บ่แม่นทางด่วน
ป๊าดโธ่ เบิ่งความหนาทุกคน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความหนา เบิ่งความหนา
ทางนี่ ดีเป็นดี หนาเป็นหนา ลาดยางสุดยอดอีหลี สองชั้นพุ้นน่ะ โอ้ย อีหยังเฮ็ดดีขนาดนี้เนาะทุกคนเด้
โอ้โห เจ้าคือว่าซั่นอ้าย เจ้าคือว่าซั่น
เฮ็ดดีเอาแท้เอาว่า
คือว่าซั่น
ก็เลยสะออนเด้ ออนซอนหลาย
ออนซอนเฮ็ดจั่งใดนี่ อิจฉาบ่เนี่ย
อิจฉาเลย ออนซอน
ห้วย ม่วนนำเบิดติแหละ ม่วนนำเบิดติแหละ
โอ้ย มันม่วน ม่วนคือไอ้ศาสตร์ก็สิม่วนเมื่อยดอก
เอ้า
อันนี้ม่วนบ่ได้แหละ
ห้วย อ้ายเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซั่น
ห้วย คันม่วนก็ ສ່ຳເມັດໜຶ່ງຊິແບກໄຫວບໍ່
ໂອ້ໂห เจ้าเบิ่งเนี่ย ທົ່ງນາຂຽວງາມຂະຈີ ອ້າຍທອງເອີຍ ນະຮະ ຝັ່ງນີ້ເປັນຖະໜົນລາດຢາງຢ່າງດີອ້າຍ. ນອກຈາກການເຮັດຖະໜົນເພື່ອຂົນພືດຜົນທາງການກະເສດແລ້ວອ້າຍ ຄົນໄທເພິ່ນຍັງມີແນວຄິດເດ້.
ແມ່ນ.
ອະນາຄົດພາຍພາກໜ້າ ເພື່ອມີເຫດການທີ່ຊຸນລະມຸນ ຂົນອາວຸດຍຸດໂທປະກອນເນີ້ຍ ຖະໜົນນີ້ກໍເປັນອີກຢ່າງໜຶ່ງເດ້.
ຖະໜົນນີ້ ຫ້ວຍ ມັນກໍ
ໂທ້
ໄປໄວມາສະດວກເດ້.
ວ່າຊັ້ນວ່າ
ເຮັດຖະໜົນຫົນທາງພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເອົາຈັ່ງຊີ້
ເບິ່ງ
ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງດ້ານໃນວ່າຈະໄປຮອດໃສເດ້.
ໄປ.
ຫ້ວຍ ຊິພາບ່າວທອງໄປເບິ່ງກ່ອນນະ.
ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຫັນຖະໜົນ ບ່າວທອງກໍອອນຊອນອີ່ຫຼີ ອອນຊອນຫຼາຍ ອອນຊອນແຮງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນທາງລຽບທົ່ງນາ ສ່ວນທາງນັ້ນກໍເປັນທາງຫຼວງ
ນະຮະ
ເປັນທາງໃຫຍ່.
ຂະໜາດເພິ່ນມີຖະໜົນແລ້ວ ເພິ່ນຍັງເຮັດຖະໜົນອີກເດ້ນີ້.
ເປັນຖະໜົນຄອນກຣີດທາງນັ້ນນະ. ປາດໂທ້
ໂອ້ຍ ຄືປາໂທ້ແຮງແທ້.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ໂຫ
ໂອ້ໂຫ
ບ່າວທອງໄປ
ແຖມນີ້ຍັງເຫັນທົ່ງນາແບບຂຽວງາມອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ເຈົ້າຢ່າຄິດວ່າທາງໄປນາເດ້.
ເອີ ເອົາ ກໍທາງໄປນາຕົວະ ມັນຢູ່ແຄມນາ.
ວ່າຊັ້ນບໍ່?
ເອີ
ເອົ້າ ທາງໄປນາກໍທາງໄປນາຊັ້ນ.
ທາງໃຫຍ່ທາງຫຼວງເພິ່ນຢູ່ທາງໃນ.
ອໍ ບ່າວທອງບ່າວລາວຄິດວ່ານີ້ຄືທາງໄປນາ.
ເອີ
ນັ້ນຄືທາງຫຼວງວ່າຊັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ຄິດຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ດຽວນີ້?
ເອີ ກໍແມ່ນແຫຼະ ກໍຈັ່ງຊີ້ນີ້ແຫຼະ. ນີ້ເບິ່ງແຕ່ທົ່ງນານີ້ ປຸ້ຍ ກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເຮົາໄປພິສູດກັນວ່າທາງໄປນາອີ່ຫຼີບໍ່?
ໄປ
ລອງໄປເບິ່ງວ່າສຸດຮອດໃສ.
ໄປ
ໄປ. ເອົາລະ ບ່າວທອງຢາກຮູ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂໍຮຽກອ້າຍເຈົ້າ ເຈົ້າຊິວ່າທາງນີ້ທາງໄປນາ ຝັ່ງນັ້ນວ່າທາງຫຼວງວ່າຊັ້ນນະ.
ແມ່ນ ທາງຫຼວງ.
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ.
ມັນກໍອີ່ຫຼີຕົວນີ້.
ເຈົ້າເຂົ້າໃຈຜິດບໍ່?
ຮະ?
ຫ້ວຍ ຖ້າວ່າເຮົານີ້ທາງດ່ວນເດ້ອ້າຍນີ້.
ໂອ້ຍ
ທາງດ່ວນເດ້ນີ້ອ້າຍ.
ກໍແມ່ນແຫຼະ ຄັນຢູ່ອັນນ່າທາງດ່ວນເດ້.
ຮະ? ຈະວ່າຄົນບ້ານເຮົາເພິ່ນວ່າ ເຮີ້ຍ ບ່າວໂບ້ ທາງດ່ວນບໍ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ ທາງດ່ວນບໍ່ນີ້ ມີຄອມເມັນເດ້ ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນເດ້ ທາງໄປນາ.
ໂອ້ໂຫ
ເວົ້າງ່າຍໆເລີຍ ທາງໄປນາ.
ໂພດໂພແທ້ບ່າວທອງເຈົ້າ.
ເອົາອີ່ຫຼີຕົວະ ສຸດຍອດເດ້ ບໍ່ໄປນາຈັ່ງໃດ ນີ້ໆໆ
ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກໍມີເນາະ ອ້າຍເນາະ ທາງພີ້ກໍມີເນາະ.
ນີ້ເບິ່ງທາງຫຼວງ.
ເພິ່ນບອກວ່າ ບ່າວໂບ້ ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນຈັ່ງໃດ ຄືດີແທ້ວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ
ເອົ້າ ທາງໄປນາເຂົາດີເບິດ.
ປະເທດໄທເປັນຈັ່ງຊີ້ເບິດເດ້. ແມ່ນ ເບິ່ງທີ່ພຸ້ນນະ.
ປົກກະຕິເຂົາເຈົ້າຊິເທຄອນກຣີດພຸ້ນເດ້ ໄປທົ່ງນາ.
ໂອ້ ວ່າຊັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ເອີ ອັນນີ້ເຂົາລາດຢາງຊື່ໆ.
ໂອ້ ເຈົ້າເບິ່ງ ເຈົ້າເບິ່ງ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ນີ້ໆ ໄອເດຍຂອງຄົນໄທສຸດເຈັງບໍ່ອ້າຍ?
ນີ້ໆໆ
ເອົາຖະໜົນເປັນທາງກັບລົດ.
ແມ່ນ.
ອ້າຍທອງ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າ ອ້າວ ເຂົາເຈົ້າເຈາະເປັນທາງກັບລົດໝ່ອງນີ້ອີກແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ
ໄອເດຍສຸດຍອດ. ເອົາ ຂ້າງລ່າງມີທາງລົດໄຟເດ້ອ້າຍ.
ທຸກທາງລົດໄຟອີກຕ່າງຫາກ.
ຄອນກຣີດເດ້ອ້າຍ.
ເອີ
ຄອນກຣີດເດ້ນີ້
ຄອນກຣີດເວີຍ.
ໂອ້ໂຫ
ປາໂທ້
ບ່າວທອງໄດ້ເຫັນແລ້ວ ປະໂທ້
ສຸດຍອດ
ສຸດຍອດເລີຍບໍ່ອ້າຍ?
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ໂອ້ໂຫ อ้ย
เอ้า ฝั่งนี้คือคอนกรีตอ้าย อันนี้คือลาดยางซั่น
ลาดยางอีกแล้ว ทางนี้ลาดยาง ลาดยาง
คือบ่คือกันซั่นอ้ายเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่
โอ้
คันว่าลาดยางคือบ่ลาดยางให้เบิดวะ เป็นคอนกรีต
โอ้
แบบ
จังซั่นเนาะอ้ายเนาะ จังซั่นเนาะอ้ายเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้าก็สวยงามอีหลี
เป็นจังซี่เด้อ้าย เป็นจังซี่เด้ นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้อ้ายเบิ่งเด้ เดี๋ยวเฮาจะกลับไปออกทางเก่าของเฮาเด้อ้าย
โอ้
เพราะว่าเส้นทางที่เฮามาบ่แม่นเส้นทางนี้
อ๋อ
เอ้า พี่น้องขออนุญาตกลับรถจักคราวก่อนเด้อก็แล้วกันนะ
ถ่ายต่อติ ว่าคือวนมาหม่องเก่า
เอ้า อ้ายทอง จะออนซอนหรือข่อยบ่อ้าย
ออนซอน ออนซอน
โอ้ย ออนซอนก็เสียแนวใด จะเอาไปบ่ได้ดอกอ้าย ได้แค่ออนซอนน่ะ ได้แค่อิจฉานั่นน่ะเจ้าน่ะ
แม่น
อิจฉาตาร้อนบ่ได้เนี่ย
อิจฉาแต่ว่าเอาไปบ่ได้
อิจฉาตาร้อนแม่นบ่อ้าย
แม่น
โอ้โห
อิจฉาแฮงอีหลี
นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากให้บ่าวทองได้เห็นว่าประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดขนาดนี้เด้ นี่คือทางลาดยางนี่อ้าย
แม่น
ไปทางหน้าอีกบ่จักเม็ด เพิ่นเฮ็ดคอนกรีต ข่อยสงสัยเป็นหยังมันคือบ่เฮ็ดลาดยางเบิดเลย
แม่น
เป็นหยังคือแต่เฮ็ดคอนกรีตนี่อ้าย ทางหน้าเนี่ย
ข่อยก็สงสัยคือกัน
นี่ นี่อ้ายเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่ เบิ่ง จะเบิ่งนำข่อยเด้อ จะเบิ่งนำข่อยเด้อเนี่ย นี่ คอนกรีตนี่อ้าย
โอ้ ทุกคอนกรีต
นี่ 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 นี่
แม่นหยังคอนกรีต คือบ่คอนกรีตเบิดเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
คันลาดยาง เป็นหยังคือบ่ลาดยางเบิดเลย
โอ้ หรือว่ามันอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของทางหลวงชนบทกับทางหลวงแผ่นดินบ่อ้าย
อันนี้ก็บ่จักคือกันเด้อ
โอ้ ต้องถาม หรือว่าเพิ่นเพิ่มความแข็งแรง
เพิ่มความแข็งแรง
โอ้ แล้วนี่คืออีหยังนี่ เห็นบ่นี่ คอนกรีตกับลาดยางนี่
ปาดโธ่
เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ เป็นแนวใด เป็นแนวใด เป็นแนวใด
มัน ข่อยก็อยากฮู้คือกันนะ
อยากฮู้จังไดเดี๋ยวนี้
ว่าคอนกรีตกับลาดยางนี่ มันเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเป็นแนวเดียวกันไปเลย
โอ้ย อย่าฟ้าวอ้าย จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่
ป๊าดโธ่
บ่แม่นทางด่วนเด้อ้าย และก็บ่แม่นทางไปนาเด้อ้าย นะ อ้าว ทางในก็มีทาง ทางนอกก็มีทาง จะเบิ่งติ
แล้วถ้าบ่แม่นทางไปนา เอา ทางในก็มีทาง ทางนอกมีทาง เอาแล้วทางนี้เป็นทางอีหยังล่ะ
ทางอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยนะ ทางคู่ขนานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หรือว่าจังใดนะ
ทางคู่ขนานหรือว่าทางเข้าหมู่บ้านมันหรือจังได
โอ้ แบบนั้นบ่อ้าย โอ้ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวโบเองก็พาบ่าวทองมาเบิ่งมาเห็นแหละ ก็สัมผัสในสิ่งที่พวกเขาเองบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อันใดก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าว่าพวกเขาสองคนนี้นะฮะ เวอร์วังอลังการเกินไปก็ถือว่าฝากแนะนำกันแล้วกัน สิ่งใดที่บ่งาม สิ่งใดที่บ่ถูกต้องเนาะ
แม่นๆๆ
อ้าย ทางหน้าเป็นด่านตำรวจเด้อ้าย
โอ้ ด่านตำรวจติ
เอา เพิ่นเบิ่งมันสิตรวจสอบอีหยังเฮาเนาะ
สมพอรถติด
เฮาจะมุ่งหน้าไปทางราชบุรีนะอ้ายเด้อ
ไปราชบุรี
แม่นอ้ายแม่น นี่นะ
รถติด
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอา เดี๋ยวบ่าวโบกับบ่าวทองจะพากันเดินทางไปที่ราชบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น เพราะว่าด้านหน้ามีด่านตำรวจ
ด่านตำรวจพี่น้องเอ๋ยนะ เพิ่นก็ถือว่าตรวจให้ความเรียบร้อย ให้เฮ็ดให้สิ่งที่ถูกต้องนะอ้ายเนาะ
แม่น
เอา บ่ว่ากันพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
มา สิลองเสกคาถาเบิ่ง
เสกคาถาเบิ่ง
ว่าสิรอดหรือสิจอด
ເອົາ ນະຮະ ຖືໄດ້ວ່າປອດໄພບໍ່ອ້າຍ ເດີນທາງໄປໃນປະເທດໄທນີ້
ແມ່ນ
ມີເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນຄອຍເບິ່ງຄອຍດູແລເດ້ອ້າຍ.
ໃຫ້ບໍລິການ.
ແມ່ນໆໆ ບໍລິການໃຫ້
ບໍລິການໃຫ້
ໃຫ້ຢ່າງດີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ຖ້າມີເຫດດ່ວນເຫດຮ້າຍກໍມີເບີໂທເດ້.
ແມ່ນ.
ນະ ເບີໂທນະຮະ ຕຳຫຼວດທາງຫຼວງນະຮະ 193 ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ.
193.
ອັນນີ້ຄືແຍກວັງມະນາວ.
ເອົາ ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເນາະ ລອງເບິ່ງວ່າຊິລອດຫຼືຊິຈອດ.
ອັນນີ້ຄື
ພຸດທັງບັງຕາ ທຳມັງບັງຕາ.
ທີ່ຈິງແລ້ວເຫັນຕຳຫຼວດຕ້ອງອຸ່ນໃຈເດ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງແບບວ່າ ແບບວ່າ ຢ້ານຕົກໃຈເດ້ ເຮົາຕ້ອງ ແມ່ນໆ ອຸ່ນໃຈເດ້.
ພູມໃຈ ພູມໃຈ.
ນີ້
ອຸ່ນໃຈພ້ອມເດ້.
ອຸ່ນໃຈ.
ຄັນມີເຈົ້າໜ້າທີ່ຢູ່ນີ້ອຸ່ນໃຈເດ້ ອຸ່ນໃຈເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າເຂົາດູແລຢ່າງດີ.
ອ້າຍ ເຮົາມາຮອດແລ້ວ ທາງໄປນາທີ່ເຈົ້າວ່າກໍເຫັນແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຕອນນີ້ເຮົາຈະຂຶ້ນທາງແຍກຕ່າງລະດັບນີ້ອ້າຍ.
ທາງແຍກຕ່າງລະດັບ.
ແມ່ນ ໄປເຊື່ອມຕໍ່ກັບຖະໜົນໝາຍເລກ 4 ຖະໜົນເພັດກະເສມ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງລາດບຸລີ.
ໂອ້
ເຮົາຈະໄປກັນນີ້ອ້າຍ. ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ເອງຢາກໃຫ້ບ່າວທອງໄດ້ເຫັນນະ ໃຫ້ບ່າວທອງໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມຕື່ນຕາ. ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ເຈົ້າຄິດວ່າເປັນທາງດ່ວນບໍ່ນະ?
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນນີ້ອ້າຍນະ.
ບໍ່ທາງດ່ວນກໍທາງໄປນາແຫຼະ.
ໂອ້
ສອງຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ນີ້ແຫຼະຄືຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວໂບ້ກັບບ່າວທອງ ນຳສະເໜີໃນເລື່ອງລາວການເດີນທາງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນອີກໜຶ່ງຄວາມຕື່ນເຕັ້ນນະຮະ.
ແມ່ນ.
ຝາກໄວ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມກັນແລ້ວກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ທ່ານໃດທີ່ມັກໃນການນຳສະເໜີ ແລ້ວກໍຊື່ນຊອບບ່າວໂບ້ກັບບ່າວທອງ ກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ໄປສະໜັບສະໜູນບ່າວທອງທາງຊ່ອງບ່າວທອງປາກເຊ Channel ນະຮະ.
ແມ່ນ.
ຄລິບວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະມຸ່ງໜ້າໄປທີ່ລາດບຸລີເດີພີ່ນ້ອງເດີນະຄັບ ແລ້ວກໍຈະເຊື່ອມຕໍ່ໄປທີ່ຈັງຫວັດການຈະນະບູລີໄດ້ມື້ນີ້. ເຮົາຈະໄປຖ່າຍຖະໜົນເລີຍ. ແມ່ນ. ເຮົາຮອດແລ້ວ ຖະໜົນເພັດກະເສມອ້າຍ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວເດີ. ນີ້ອ້າຍ ຈະເບິ່ງສີແດງໆນີ້ອ້າຍ. ອີຫຍັງສີແດງໆນີ້? ອີຫຍັງສີແດງໆນີ້?
ຮະ?
ນີ້.
ໂອ້ຍ ກໍຍັງວ່າທາງດີໆ ຈັ່ງໃດຈະວ່າທາສີ.
ໂອ້ຍ ນີ້ຄືຖະໜົນເພັດກະເສມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.